สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin ฮะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม โกลด์รัช นะฮะ อยู่ที่ค่าย FC นะ มีทุนอยู่ที่ยี่สองร้อยยี่สิบห้า เค นะครับ โอเค จะมาเล่น bet หนักๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ ขอหกร้อยแล้วกัน อ่า ไปดูตารางการจ่ายเกมนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตัวแพงสุดเป็นไอ้ มันชื่อว่าตัวอะไรวะ นักขุดอะ มาแล้วการจ่ายซ้ายไปขวานะครับ free spin อ่า free spin มันจะนับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ combo นะครับ combo นะครับ ประมาณนี้ สี่ combo ขึ้นไปนะครับ อ่า โอ้โห อย่างดีฮะ สวยเลยฮะ แต่ว่าจะมา โอเค นี่ครับ เข้าฟรีแล้ว ไปอีกห้า combo ฮะ โอเค มาดูกันว่าห้า free spin จะได้อะไรนะ Let's go ฮะ combo ดีก็มีชัยฮะ โอ้ สวยเลยฮะ ถ้า combo ดอกนี้นี่รวยอะ ไม่ได้ฮะ จบแล้ว ฮัลโหล อื้อหือ โอเค ได้มาที่ สิบห้า เค นะ กลางๆนะครับ ทุนเดิมพัน bet หกร้อยเลยนะ ถ้ามันจะแตกก็ต้อง ร้อยเท่าขึ้นไปนะ โอ้ สวยเลยฮะ ตัวแพงซะด้วย ต้องรอตัวทองนะครับด้วยนะ ตัวทองจะพาเราไป combo นะครับ นี่ ถ้าได้ combo ได้นะ อื้อหือ เต็มเหนียงอะ อย่างนี้ก็ได้เรื่อยๆเลยนะ อ่ะ ขอ bet พันสองแล้วกันนะ ไปเรื่อยเน้น combo นะ โอ้โห ตอนนี้ สิบหมุนผมไม่มีอะไรเลยเลย โอ้โห เงียบเลยอะ เงียบเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย เกินไป เกินไปเพื่อน combo หน่อย ติดเดียว ครึ่งทางแล้วครับ ยังไม่มี combo เกิดขึ้นเลยนะตอนนี้ เปลี่ยน bet มาเนี่ยไม่ไม่ได้เลยนะ โอ้โห เสียดายฮะ ขึ้น bet ขึ้น bet แล้วไม่แตกเลยฮะ คงต้องลดเบ็ดนะ ถ้าเป็นสภาพนี้นะโอ้โหดูดิ ไม่ไหลเลยฮะ จบแล้วแล้ว ยังไงซิลูกหมี โอ้โห เอ้ยมันไม่คอมโบเลยวะ เอา จี จี มันไม่คอมโบ เฮ้ย เกินไปฮะ ได้มาขนาดนี้แล้วอะ สักนิดนึงรักกัน เผื่อมีโชคฮะ เออว่ะแต่คอมโบยากขึ้นนะเนี่ย เฮ้ย เงียบจัดฮะ โอ้โห เพื่อนเงียบเกินไป โอ้โหดอกเดียวหมื่นเก้าคิดดู นี่ขนาดมันไม่คอมโบนะ อีกดอกเดียวมันก็ไม่ให้นะครับ เอ้ย เงียบเกินไปหรือเปล่า หมดเยอะเลยนะเนี่ยเพื่อน ท้อเลยว่ะ เชี่ยแม่งไหลจัด โอ้โห สุดเกินฮะ พอนะโอ้โหหมดไปหนึ่งร้อยเคฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ